ก็ดีค่ะ
สนุกมากค่ะ
สนุกค่ะ
ของกินเยอะค่ะ
ค่ะ ของกินเยอะค่ะ ตอนนี้ยังกินยังไม่จบ <laughs> อยากให้จัดอีกค่ะ เพราะส่วนอื่นก็ดีหมดแล้วค่ะ ค่ะ
ก็ก็ดีนะคะ <laughs> ดีค่ะเป็นกิจกรรมที่ดีมากค่ะ แจกเสื้อค่ะแจกเสื้อ
อยากให้แจกเสื้อก่อนวันมาวิ่งอะค่ะ เพราะว่าแบบ
ชอบแจกชอบแจก
มันแบบดูอาจจะ ต้องรีบๆหน่อยอะไร
ต้องไปซักก่อนนะคะไปซักก่อน <laughs> แต่ว่าโดยรวมดีมากนะคะ
อยากแจกซักเสื้อก่อน
ได้ ได้ออกกำลังกาย ได้ได้พาคนสวยมาออกกำลังกาย
ตอนเต้นก่อนไปวิ่งสนุกมากค่ะ
การจัดงานที่เยี่ยมมากเลยนะครับ การที่จะดึง งานโครงการที่ดีที่จะทำให้มีกิจกรรมให้กับประชาชนพี่น้องชาวภูเก็ตนะครับในเรื่องของสามออย่างที่ว่าท่านนายกบอกว่าอาอาหารอารมณ์และก็ออกกำลังกาย ซึ่งวันนี้เนี่ยตอบโจทย์ ความก็เรียกว่าสามอได้อย่างดีมากเลยครับเพราะว่าเราได้ทั้งสามอรรถรส นะครับแล้ววันนี้มีผู้ที่สนใจชาวบ้านประชาชนเขาก็ให้ความร่วมมือต่อกิจกรรมนี้เป็นอย่างมากเลยครับแล้วก็ท่านนายกคาดว่าปีหน้าก็จะมีการเพิ่มในเรื่องของการลงทะเบียนมากขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับต้องไม่พลาดนะครับเราต้องมาร่วมแล้วก็มามีส่วนร่วมกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านนายกที่ให้ มอบกิจกรรมที่ดีๆโครงการดีๆให้กับพี่น้องชาวภูเก็ตนะครับผมขอบคุณมากครับในส่วนของเพิ่มเติมก็อย่างที่ทราบว่าปีนี้เนี่ยมีการลงทะเบียนเพิ่มขึ้นในทุกๆ ครั้งที่เรามีการจัดที่ท่านนายกจัดเนี่ยก็มีการ ลงทะเบียนที่เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าทิศทางของโครงการเนี่ยเป็นทิศทางที่ดูแล้วมีการตอบสนองต่อ โครงการได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยในคราวหน้าถ้ามีโอกาสที่ท่านนายกจะสามารถปรับโครงการกิจกรรมให้มีจำนวนของผู้เข้าร่วมได้มากขึ้นเนี่ยก็จะผมคิดว่าน่าจะมีผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ได้อีกเยอะเลยครับผม
ก็รู้สึกดีใจฮะยินดีมากๆที่ได้ร่วมโครงการนี้ แล้วก็มีมีความรู้สึกว่าคุณเรวัตอ่ะเขาแบบเต็มที่กับชาวบ้านกับประชาชนบ้านเรา และทีเนี้ยคือเขามาตั้งสามสามอำเภอสามอใช่ไหมคะเกี่ยวกับสุขภาพ เพราะว่าสุขภาพตอนเนี้ยเป็นสำคัญกับประชาชนอยู่แล้ว และเขาก็เน้นในเรื่องสุขภาพ และมันตรงจุดพอดี แล้วก็กระจายตามอำเภอต่างๆ ไปเมื่อก่อนไปที่บางเหนียวดำก็คือกระจายให้ประชาชนทุกส่วนได้เข้ามาร่วมในกิจกรรมตรงนี้ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีทำให้ชาวบ้านในทุกภาคส่วนได้เข้ามาร่วม แล้วก็ได้ออกกำลังกาย เพื่อที่ให้สุขภาพเราแข็งแรง แล้วก็มีการแบบมีการแสดง มีอาหารมีอะไรทุกอย่างให้แบบตรงจุดตรงเป้าหมายที่ประชาชนต้องการนะคะแล้วก็ได้สุขภาพด้วยแล้วก็ได้แบบ เขาเรียกว่าทั้งสุขภาพอิ่มอกอิ่มใจร่างกายแข็งแรงค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอขอบคุณนะคะสำหรับโครงการดีๆท้าวิ่งสามอค่ะ ต่อไปจะมีเรื่อยๆ จะร่วมกิจกรรมเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ดีครับผมว่าดีครับอาหารการกินอะไรก็เยอะเยอะครับ
ก็จัดงานดีค่ะ งานนี้เป็นงานที่สามค่ะ ดีดีมากค่ะ อยากให้จัดอีกทุกๆปีค่ะ อาหารอร่อยค่ะ
งานนี้สนุกมากเลยครับ อยากให้จัดงานนี้เยอะๆของกินอร่อย ได้ออกกำลังกายครับ
การจัดงานทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ อยากให้จัดงานแบบนี้อีกนะคะ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกเรวัตอารีรอบด้วยนะคะ ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆให้กับเรา ซึ่งครั้งนี้ค่ะเป็นกิจกรรมดีๆ ที่เราได้เอ่อเปิดโอกาสให้กับเอ่อคณะเอ่อเอ่อทุกๆคนประชาชนทุกๆคนนะคะได้เข้าร่วมและที่สำคัญก็คือเป็นการให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ฉะนั้นก็คือเราอ่ะมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ เรารู้สึกดีมาก แล้วก็บรรยากาศในการจัดงานดีมากเลยค่ะ เป็นกันเองแล้วก็ทุกๆคนน่ารักรวมค่ะและรวมถึงอาหารการกินนี่คือเพียบพร้อมเลยค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็ก็อยากให้มีแบบทุกเดือนเลยนะคะ ยิ่งดีเลย ถ้ามีทุกเดือนนี่ดีมากเลย ได้ออกกำลังกายค่ะ ได้แข็งแรงกันทุกคนสำหรับประชาชนจังหวัดภูเก็ต ทุกคนเลยค่ะ
แล้วก็ทุกหน่วยงานด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านเรวัตอีกครั้งนะคะ ที่ทำให้พวกเราได้มีพละกำลังที่ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ